สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name ครับ วันนี้ เราถ่ายกันที่ KNOW Name Garage อีกแล้ว วันนี้อยากจะแชร์นะครับ มีการซ่อมรถอีก 2 คันอีกแล้ว ตอนนี้รถเบนซ์ BM นะครับ โดยเฉพาะรถเบนซ์ พี่ๆหลายๆท่านอยากเล่นมาก โดยเฉพาะ W140 วันนี้มี 500 SEL เป็น W140 ที่สภาพโคตรดี ลูกค้าอยากได้สภาพที่พร้อมใช้ทั้งหมด คนเล่นรถคลาสสิกนะ แนะนำว่าเช็คอาการรถดีๆนะครับ 1 ก็คือพวกน้ำมันแล้วก็น้ำอุปกรณ์ต่างๆที่รั่วนะครับ วิธีการง่ายๆก้มดูที่พื้นครับ ตามรูปที่ขึ้น ถ้ามีอะไรรั่วนะครับ แนะนำว่าให้แจ้งช่างเลย เพราะสีมันจะบอกชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นสีแดงๆหน่อยก็จะเป็นน้ำมันเกียร์นะครับ มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ พวกน้ำมัน power นะครับ คันนี้ดีลูกค้านะครับ เช็คดู แต่คุณรู้ไหมว่ารถอ่ะมัน 30 กว่าปีแล้ว จะให้ 100% มันโคตรยาก มาดูดีกว่าว่าเวลาเรารื้อนะครับ อาการของรถคือมันจะมีเดินมีเสียงบ้างในบางทีนะครับ แล้วก็ลูกค้าแจ้งว่าเขาอยากให้มันได้กลิ่นเขาได้กลิ่นน้ำมันด้วยนะครับ ตรงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีรอยรั่วต่างๆ มาเช็คดูดีกว่าว่า W140 นะที่เราเจอส่วนใหญ่มีอะไรบ้างนะครับ อีกคันนึงก็เป็น W40 เหมือนกันที่เป็นคูเป้ ปัญหาที่ผมเจอบ่อยๆที่เครื่องจะไม่พังเลย ถ้าคุณดูน้ำนะครับ ดูน้ำมันเครื่องดีๆนะครับ ใครจะซื้อรถแสนกว่าบาทดูให้จบก่อนนะครับ เพราะซ่อมแต่ละทีเนี่ยแต่ละคันเนี่ยหลายหมื่นนะครับ จะเล่นรถเอาให้มัน perfect อะเตรียมงบไว้ซ่อมด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง KNOW Name นะครับ จะซื้อรถจะซ่อมรถก็โทรมาที่ 09909666661 ได้เลย W140 นะครับ ตอนนี้เราจัดการเช็ครายละเอียดตามที่ลูกค้าแจ้งนะ เราจัดการถอดหม้อน้ำนะครับ จริงๆมันรั่วตามตะเข็บข้างๆนะ
แต่แกก็บอกแล้วว่า ลูกยางนั่น
ตะเข็บพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราจัดการเอาไปซ่อมให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนนะครับ ตัวไฮดรอลิกวาล์วข้างในนะ เดี๋ยวจัดการรื้อทุกอย่างออกมาเปลี่ยนเช็คอีกทีหนึ่งให้นะครับ แล้วก็มีท่อนะครับ เป็นท่อไหลกลับเบนซินทุกอย่าง เดี๋ยวจัดการ เอาไป
นี่ไงเอามาถ่ายรูป
ย้ำให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนท่อใหม่และย้ำให้ใหม่ ท่อ2ท่อนี้นะครับ มันจะมีรอยบางจิตนิดนึง เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ปัญหาที่เจอเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับ คือตัวไฮดรอลิกนี่ตัวท่อน้ำมันตัวไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังขัด ซีลต่างๆ เพราะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสร็จแล้วติดใหม่จะได้ ไม่มีรอยรั่วนะครับ
เซอร์นะครับ จุดที่น้ำมันรั่วของ W140 นะคะ ก็คือตัวที่เราแก้ไปนะ มันไม่อยู่นะครับ เซนเซอร์ตัวนี้นะกักน้ำมันไม่อยู่นะครับ เราต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะ เราเอาเป็นของมือสองนะคัดสภาพมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ลูกค้าดูนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำการใส่นะฮะเซนเซอร์ จุดนี้นะครับกำลังใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราทำการ test วิ่งอีกทีนะครับ
จากที่เราเจอนะรอยรั่วที่ปั๊ม power นะครับ ตัวนี้คือปั๊มกับกระปุก power นะ เราจัดการ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่ากระปุกเก่า ตัวแกนมันเสียเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการประกอบใส่กลับไปนะ คราวนี้หม้อน้ำนะครับ เราจัดการ ตี แผงนะครับ ใส่ทั้งคู่ใหม่หมดเลยนะครับ จะได้ทนนะของ W140 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่เก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแผงหม้อน้ำข้างนะ ที่ไม่ดีนะครับ เราจัดการตีอลูมิเนียมใส่เลยเนาะ เนื่องจากว่าหม้อน้ำจะได้ไม่รั่วอีกนะครับ ส่วนใหญ่จะรั่วที่ข้างๆนี้แหละ อันนี้ทนเลยนะครับ นี่จะเป็นอะไหล่เก่าที่เก็บไว้นะ อันนี้เป็นแผงปิดใต้รถนะครับ ที่ลูกค้าต้องการให้เราหานะ จัดการหาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ปั๊ม power ที่รั่วตรงไหนนะครับลุงประกบให้เขาดูอีกที
นี่รั่วจากตัวนี้เลย ออกจากนี่เลย ข้างนี้เลย
ออกจากข้างนี้
ออกข้างนี้เลย ย้อยออกไปข้างนอกเลยนี่ไหลออกมานี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ซึ่งจริงๆ
กองอยู่ข้างล่างเลยนะ
กองอยู่เลย
<laughs>
ถ้าซ่อม คือถ้ามันตอนซ่อมไม่ได้เพราะอะไรลุง
เดี๋ยวนี้เกลียวเขาขันจนเจ๊งอยู่ตรงเนี้ย ขัน มันเหล็กกับปีเนียมแล้วขันปีนเกลียวเข้าไป ขันปีนเกลียวเข้าไป ถ้าเราเอาออกครั้งแรกตรงนี้ยังออกได้ แต่ว่าถ้าเราจะขันเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันปีนเกลียวแล้วทีนี้ไม่อยู่แล้วนะ ไม่อยู่มัน
คือเดี๋ยวจะไม่จบคือถ้าประกอบกลับไปแล้วรั่วอีกต้องรื้ออีก
ไม่สุดแล้วนะทีนี้ ตามธรรมดาเนี่ย เวลาเหล็กกับปีเนียมเนี่ยเขาขันครั้งเดียวนะปุ๊บมือหมุนออกมาได้เลย แต่อันนี้ไม่ออก ไม่ได้เลย ต้องขันต้องเอากุญแจขันจนหมดมันถึงจะออกได้
คือปกตินะครับพวกพลาสติกเนี่ยมันกรอบแตกหมดแล้ว30 ปีแล้วจะหาซื้อไม่ได้นะครับอันนี้เป็นกรอบหม้อน้ำกรอบพัดลมนะ จริงช่างต้องจัดการซ่อมนะครับเนื่องจากว่าจุดยึดพวกนี้มันไม่แน่นแล้วพอมันไม่แน่นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ตรงตำแหน่งของมันนะครับ ต้องมานั่งค่อยๆซ่อมเลย อันนี้ตัวท่อนะครับ ตอนแรกมันเสื่อมหมดอายุนะตอนนี้เราไปย้ำนะครับให้มันไม่มีโอกาสรั่วแน่นอนนะครับเราเปลี่ยนตัวท่อใหม่นะตัวนี้จะเป็นท่อน้ำมันที่ไหลเข้าเครื่องใช่ไหมลุง อันนี้เป็นท่อเบนซินนะครับ อันนี้จัดการใส่ หม้อน้ำแล้วก็แก้ตรงโครงพัดลมนะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์ไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะจัดการสตาร์ทนะครับแล้วเช็คให้ดูนะ จัดการเปลี่ยนให้นะครับก็คือตัวนี้ท่อพวกนี้นะครับที่เปลี่ยน8ตัวนะครับแล้วก็จะมีวาล์วไฮดรอลิกนะ มีวาล์วตัวนึงตายอยู่ใต้นี้นะใส่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้จัดการเปลี่ยนตัวที่เป็นตัว รางโซ่ตัวนี้นะครับใหม่อันที่แล้วที่มันแตกนะตอนนี้เสียงเครื่องไม่มีเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยตอนนี้ช่างจัดการทากาวนะครับแล้วก็เปลี่ยนซิลตัวใหม่ให้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้แก้ปัญหาเรื่องเสียงดัง เรื่องวาล์วต่างๆให้หมดแล้วนะครับ สำคัญที่เรื่องทำความสะอาดนะต้องทำความสะอาดให้เนียนนะครับตอนนี้รถสตาร์ทติดปกติเรียบร้อยแล้วนะครับนิ่ง เนี่ยนิ่งมากนะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วนะครับ เดินปกติช่างจัดการเช็คเรื่องรีเลย์นะ รถเก่าๆนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องระบบไฟนะครับบางทีสายไฟมันเก่าอันนี้จัดการเช็คได้ทั้งหมดนิ่งแล้ว นี่ถ้าตอนนี้ทดสอบแล้วไม่มีอะไรก็เรียบร้อยเลยนะครับ W140 นี่เป็นรถที่เอาจริงนะขับดีมากนะครับแต่อะไหล่มันค่อนข้างเก่าค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้ช่างจัดการประกอบทุกอย่างกลับหมดแล้วนะครับ ใส่อุปกรณ์เช็ค สตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องเดินนิ่งมากๆเลย ตอนนี้เดี๋ยวช่างรอให้กาวแห้งทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองขับให้ จัดการช่างเสร็จหมดแล้วนะ ส่งนะครับเราจัดการเช็คอุปกรณ์ทุกอย่างของรถข้างล่างนะตอนนี้ฝาปิดมีครบหมดแล้วนะครับฝาปิดบน ปิด2นะครับ ช่างเช็ครอยรั่วทั้งหมดนะครับ ขอลองเช็ครอยรั่วทั้งหมด
ผิด
ตอนนี้ไม่มีรั่วแล้วนะครับ เรื่องน้ำสำคัญนะครับอย่างคันนี้นะครับเราจัดการซ่อม service เครื่องทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ก่อนมาเนี่ยหม้อน้ำเขาเอาอีพ็อกซี่อุดไว้นะครับแต่ตอนนี้พอเราอัด น้ำยาเข้าไปเช็ครอยรั่วทั้งหมดนะครับเนี่ยมันรั่วเลยนี่ลงเรื่อยๆเลยนะครับ มันลงตามรูตะเข็บที่รั่วนะครับ อันนี้คือหม้อน้ำนะครับแผงหม้อน้ำของตัว W140 นะครับเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนนะคุณดูแผงหม้อน้ำเก่าลูกค้านะครับ อันนี้คือแผงที่รั่วนะครับ นี่คือจริงๆเขาจัดการอุดมาแล้วนะแต่มันไม่อยู่แล้วครับมันถึงอายุของมันแล้วจะรั่วตามพลาสติกนะครับแต่ข้างในเนี่ยสกปรกหมดเลย ตามอายุการใช้งานนะครับเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็เดี๋ยวตัวแผง พัดลมแผงคอยแอร์พวกนี้นะครับเดี๋ยวจะจัดการทำความสะอาดเนื่องจากว่ามันตันหมดแล้วนะครับ กลับไปคันนี้นี่ขับดีเลยนะครับเนี่ย W140 นะครับรถลูกค้าทำช่วงล่างครบหมดแล้วนะครับนี่เปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนทุกอย่างหมดแล้วเนาะลูกหมากใหม่หมดแล้วนะครับแต่ตอนนี้ลูกค้าจะให้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ service ต่างๆแต่ตอนนี้พบรอยรั่วเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะรื้อมาจัดการทำรอยรั่วต่างๆนะครับอีกทีนึงนะครับ เห็นน้ำมันนะรั่วเต็มเลยนะครับเนื่องจากรถไม่ได้ service ตอนนี้ลูกค้ารับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณรถเท่มากเลยนะครับ S Coupe นะคุณดูมีทั้งเสาถอยหลังนะครับ แล้วก็เสาสัญญาณ วิทยุนะครับหล่อมากๆเลย โอ้เครื่อง 5,500 นะครับ ใช้ทุกวันพี่คนนี้นี่สุดยอดมากแล้วรถขับดีมากเลยนะครับ โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดการรื้อซ่อมนะครับของ W140 นะครับ ตัวนั้นเป็น 500 SEL พวก W140 W124 ตัวรถถูกมาก E-Class S-Class ในปีต่ำ 2,000 น่ะถูกมากนะครับ แต่ราคาซ่อมมันไม่ถูกลงนะ คุณรู้ไหมอย่างสวิตช์เกียร์นะครับของเบนซ์เนี่ยหาพลิกโลกเลยกว่าจะได้นะครับ มือ 2 หรือสภาพมือ 1 ดีๆเนี่ยโอ้โหแล้วตัวหนึ่งประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บางตัว10,000นะครับ คุณลูกค้าถ้ารับได้เล่นได้เล่นเลย เพราะบอกเลยว่าต่อให้รถมันถูกแต่รถมันขับโคตรดีโคตรนิ่มจริงๆนะครับ ซ่อมจบๆเนี่ยใช้ได้ยาวๆ ดังนั้นใครจะซื้อรถแสนกว่าบาท ดูค่าซ่อมด้วยนะ ไม่ใช่สักแต่ซื้อนะครับ เพราะบอกเลยว่ารถยุโรปอ่ะจริงๆมันคือรถยุโรปมันคือราคาอะไหล่มันไม่ได้ตกตามอายุนะครับ ใครอยากจะซ่อมรถนะ คือจริงๆถ้าชอบที่จะเอารถแบบสมบูรณ์นะครับ ก็ทักมาหาเราได้นะครับ ที่ No Name Garage หรือแอดไลน์ตาม QR Code ตามนี้ได้เลย หรือโทรมาที่ 099 096 6661 นะครับ สุดท้ายนี้ใครดูจบนะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง No Name ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ให้พี่ๆนะ สวัสดีครับ